สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตที่มีหลายฉายาอย่างเช่นเทพบุตรเสียงกังสดาลนักร้องเสียงดุวาวแววเจ้าชายแห่งรัตติกาลสุภาพบุรุษลูกทุ่งสำหรับยอดนักร้องลูกทุ่งคนนี้ก็คือครูทูลทองใจ เจ้าของผลงานเพลงดังมากมายอย่างเช่นเพลงกลิ่นปรางนางหอมเพลงโปรดเถิดดวงใจเพลงรังรักในจินตนาการซึ่งเพลงเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ดังติดหูของนักฟังเพลงลูกทุ่งลูกกรุงนักฟังเพลงเก่าซึ่งเพลงเหล่านี้ปัจจุบันก็ยังคงหาฟังกันได้จากต้นฉบับเดิมๆนะครับสำหรับครูทูลทองใจนั้นมีชื่อจริงว่าน้อยทองใจเกิดเมื่อวันที่1มีนาคมปี 2470 เกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามพ่อเป็นชาวจีนแซ่กิมแม่เป็นคนไทยต่อมาพ่อของครูทูลนั้นได้เปลี่ยนนามสกุลมาเป็นทองใจมีพี่น้องทั้งหมด4คนเป็นชาย3คนหญิง1คน ครูทูลทองใจนั้นเป็นคนที่3ชีวิตในวัยเด็กก็กำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเล็กๆหลังจากนั้นแม่ก็ได้แต่งงานใหม่กับพนักงานรถไฟแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่มหาชัยแม่มีลูกกับแฟนใหม่อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งในตอนนั้นแม่ก็ได้พาครอบครัวเก่าย้ายมาอยู่ที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครครูทูลทองใจนั้นเรียนจบชั้นม.3 ชีวิตในวัยเด็กเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งแล้วก็ทำงานทุกอย่างเพื่อช่วยแม่หารายได้มาจุนเจือครอบครัวครูทูลทองใจนั้นก็เริ่มหัดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเพลงจากวิทยุทรานซิสเตอร์ก็มักจะร้องตามไปด้วยเสมอพอฝึกฝนนานๆเข้าและมั่นใจในน้ำเสียงของตัวเองครูทูลทองใจก็ได้ออกตระเวนประกวดร้องเพลงตามงานต่างๆร้องเพลงประกวดครั้งแรกในตอนที่อายุได้14ปีส่วนเพลงที่ร้องเป็นประจำก็คือเพลงค่ำแล้วในฤดูหนาวของครูล้วนควรทำหรือเพลงหยาดฟ้ามาดินของครูสมยศทัศนพันธ์เนื่องจากว่าครูทูลทองใจเป็นคนที่เสียงดีมากแล้วก็ร้องเพลงได้อย่างไพเราะเพราะฉะนั้นพอไปประกวดที่ไหนทุกครั้งก็มักจะชนะทุกครั้งรางวัลที่ได้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้พอได้มาก็นำไปขายแล้วก็นำเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันการที่ชนะทุกครั้งในตอนที่ลงประกวดพอชนะบ่อยๆเข้ากรรมการก็ขอร้องไม่ให้ประกวดเพราะว่าพอนักร้องที่เข้ามาประกวดคนอื่นรู้ว่าครูทูลทองใจจะลงแข่งขันด้วยบรรดาคนที่จะมาประกวดก็พากันถอนตัวเพราะรู้ว่าประกวดไปก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะครูทูลทองใจจึงได้รับเกียรติให้เป็นกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลงแทนการประกวด นับว่าเป็นกรรมการที่มีอายุน้อยที่สุดด้วยวัยเพียง 19 ปีเท่านั้น ซึ่งก็ทำให้ครูทูลทองใจนั้นภาคภูมิใจไม่เคยลืม หลังจากนั้นครูชาญชัยบัวบางสอนก็ได้แนะนำให้ไปร้องเพลงที่ห้องอาหารต่างจังหวัด แต่ก็ไปได้ไม่นานก็กลับมาที่กรุงเทพ แล้วก็มารับราชการเป็นทหารสังกัดขสทบ.ด้วยความสามารถในการร้องเพลงทำให้ได้เป็นนักร้องประจำวงลูกมาตุลี ซึ่งเป็นวงดนตรีชื่อดังของกรมการขนส่งทหารบกในสมัยนั้น ในตอนนั้นเองก็มีโอกาสได้พบกับครูเพลงก็คือครูเบนจามิน ผู้ที่เป็นทั้งนักร้องและนักประพันธ์เพลงสมองเพชร ซึ่งในตอนนั้นครูเบนจามินก็พอใจในน้ำเสียงของครูทูลทองใจเป็นอย่างมากถึงกับแต่งเพลงให้ เพลงแรกที่อัดแผ่นเสียงมี2กระแส กระแสแรกบอกว่าชื่อเพลงพี่ทุยหน้าทื่อ ซึ่งบางข้อมูลก็บอกว่าเป็นเพลงโปรดเถิดดวงใจเป็นเพลงแรก เรื่องนี้มีคำยืนยันจากคุณพินนภาทองใจ ซึ่งเป็นทายาทตัวจริงเสียงจริงบอกว่า เพลงแรกที่บันทึกแผ่นเสียงก็คือเพลงพี่ทุยหน้าทื่อ ตามมาด้วยเพลงโปรดเถิดดวงใจ ครูเบนจามินเป็นคนที่เปลี่ยนชื่อจากน้อยมาเป็นทูล และเพลงที่ทำให้ครูทูลทองใจเป็นที่รู้จักในวงการเพลงก็คือเพลงโปรดเถิดดวงใจซึ่งก็แต่งโดยครูเบนจามิน เมื่อเริ่มมีชื่อเสียง ครูเบนจามินก็ส่งตัวเข้าไปอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคลอมตยกุล ซึ่งวงนี้ก็ได้สร้างนักร้องดังๆมาประดับวงการมากมาย ครูทูลทองใจนั้นแจ้งเกิดด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือน้ำหวาน น้ำเสียงหวานใส แนวเพลงมักจะเป็นเรื่องราวของความรักระหว่างชายหนุ่มหญิงสาว ทำนองของเพลงเนิบนุ่มออกไปทางลูกกรุง จนมีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเพลงของครูทูลทองใจนั้นไม่ใช่เพลงลูกทุ่ง หนึ่งในคนที่ฟันธงว่าเพลงของครูทูลทองใจไม่ใช่เพลงลูกทุ่งก็คือครูนครถนอมทรัพย์หรือกรุงกาดินนะครับ ซึ่งครูนครได้บอกว่าสไตล์การร้องของครูทูลทองใจไม่ใช่ลูกทุ่ง อันนี้อ้างอิงข้อมูลมาจากครูนครถนอมทรัพย์นะครับ ในช่วงที่กำลังโด่งดังนั้น ครูทูลทองใจก็ได้ร่วมกับภรรยาตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง แล้วก็เปิดแสดงอยู่ประมาณช่วงปี 2511 จนถึงปี 2515 จากนั้นก็เลิกวงแล้วหันไปเป็นนักร้องรับเชิญ และก็ร้องเพลงในห้องอาหารแทน เพลงของครูทูลทองใจนั้นมีมากกว่า 700 เพลง อย่างเช่นเพลงโปรดเถิดดวงใจ เดือนต่ำดาวตก น้ำตาเทียน รังรักในจินตนาการเป็นต้น ด้วยคุณภาพของเสียงและเนื้อหาของบทเพลงทำให้ครูทูลทองใจได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานถึง 3 ครั้ง ครั้งแรกในปี 2509 จากบทเพลงรักใครไม่เท่าน้องต่อมาได้รับจากบทเพลงนางรองในปี 2514 ซึ่งผู้ที่ประพันธ์ทั้งสองเพลงนี้ก็คือครูพยงมุกดา และครั้งที่ 3 ได้รับจากผลงานเพลงอยากบอกรักแต่ไม่กล้า ผลงานการประพันธ์ของครูมงคลอมตยกุลในปี 2522 ต่อมาในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทย บทเพลงของครูทูลทองใจก็ได้ร่วมขับขานด้วยเพลงน้ำตาเทียนจากบทประพันธ์ของครูไพบูลย์บุตรขันและเพลงโปรดเถิดดวงใจของครูเบญจมินทร์ครูทูลทองใจจากแฟนเพลงไปด้วยโรคเลือดคั่งในสมองและความดันโลหิตสูงเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2538 ในขณะที่อายุได้ 67 ปีและด้วยความรักและอาลัยในคุณค่าน้ำเสียงของครูทูลทองใจผองเพื่อนนักเพลงได้ร่วมใจกันจัดทำรูปหล่อจำลองขนาดเท่าตัวจริงแล้วก็นำไปประดิษฐานณอาคารบ้านดนตรีวัดกุมรินทร์กุดีทองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามสำหรับเรื่องราวของครูทูลทองใจถ้าหากว่ามีตรงไหนไม่ถูกไม่ต้องอย่างไรนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ